มอส เหมือนมีคนมาเล่นน้ำฝั่งนู้นเลยนะ
ใช่
คนเมืองอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่รู้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ได้เข้าป่าตามหาห้างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มากับน้องมอสนะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ก็เราจะ มาหาห้างที่เราเคยมากับน้องมอสนะ แต่ช่วงนั้นน่ะ
<coughs>
เรามากันมืดละ ก็เลยไม่ได้ตามหากันนะ แล้วเจอได้ยินเสียงปริศนาด้วยนะพี่ๆก็เป็นผู้หญิงนะสองคนเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช้เหมือนมาขายของ
ก็เหมือน มาเรียกเรามาขายของอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
<coughs> ก็ที่เราหาห้างกันไม่เจอเพราะว่าเรามากันมืดพี่ๆแล้วก็ป่าแห่งเนี้ยก็ค่อนข้างที่
จะกว้างใหญ่เลย
จะกว้างใหญ่เหมือนกันนะเราวันนี้เราว่างกันนะเราก็มาหาตามหาห้าง กันนะครับผมแล้วก็จะมาตั้งแคมป์ชิลๆนะเพราะว่าห้างนั้นน่ะมันใกล้ๆริมน้ำเนาะ
ใช่
ก็พาพี่ๆเนี่ยชมบรรยากาศกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อเลยครับผม
ครับผม
ตรงนั้นเป็นวังน้ำนะน้องมอส
ใช่
ลึกมากเลย ดูทรงแล้วอะ
เล็กนะเราชมเลยนะ
ถ้าเป็นป่าแถวบ้านเราเนี่ยจะแห้งแล้งหมดนะแต่ถ้าอยู่ในริมห้วยเนี่ยยังมีพอเขียวขจีอยู่บ้างนะครับผม
อืม อยู่ยิ้มให้ อะไรของอยู่
มีสาหร่ายพี่
ที่ประมาณ
นั่นนะ
อืม
ตรงนั้นเขียวๆเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะ
อืมกินได้ไหมพี่นะ
หรือ กินได้ทำลาบไปได้หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเทา น้ำจืด เสียงอะไรอ่ะ
อย่างไรไม่รู้นะพี่ แต่เราได้ยินมาหลายรอบแล้วนะครับ
ใช่
แต่เราก็จะไม่สนใจดีกว่านะ เราจะไม่ว่าอยู่ที่นะครับที่
ถ้าจำไม่ผิดนะ เราถึงวังน้ำเนี่ย
เป็น
ต้องเดินขึ้นไปอีกนะ
ก็เลย มันเล็กนะ ได้ที่เขาเนี่ยเรามีขึ้น เจอเยอะกว่าที่ นี่
นกร้องเจียวจ้าวเลย
ใช่ ถ้าริมห้วยเนี่ยก็ยังพอมีสีเขียวนะพี่นะ
โอ้ ทำไมวันนี้เรามาถึงห้างไวมากนะมอส
ใช่นี่
ดูสิ
เจอแล้วนะครับผม
นู่นนะ
เสร็จแล้ว
ปกติเนี่ยคืนนั้นเรามากันมืดเราหาทางกันไม่เจอนะ
ใช่
มันอยู่ในวังน้ำใหญ่นะ
โอ้น้ำนี้น่าจะลึกมากเลยอะ
มีรอยฟันด้วย
อันนี้คือต้นอะไรพี่
ต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อ มะเดื่อนี่มีหลาย เขาเรียกว่าหลายสายพันธุ์นะ
อืม
โอ้น้ำใสมาก
โอ้น่าเล่นมากเรากระโดดน้ำกันไหม
อากาศร้อนๆแบบนี้นะ ลองขึ้นสำรวจห้างกันก่อน
เราเคยมาเข้า เรียกเขา
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย
ไปสายไม่ใช่หรอกทีว่าพออยู่ที่สุด พอเสร็จก็เมื่อวันละ
วิวดีไหมน้องมอส
พอนั่งได้อยู่นะพี่ ก็วิวดีด้วย
โอ้บรรยากาศดีมาก
ก็
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ เออ พี่ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่พี่
โอ้ลมแรง อ่ะ
ทางที่ดีต้องเอาเมย์มาด้วย
อ๋อ
เออจริงใส่
ดีดีท่องบ่มาละ
ฮะ
บ่มาละ เดี๋ยวปีนไปก่อนนะ
ก็พอเจอ ที่เราเลย แต่ลองทีเลยพูดเหรอ
อ๋อ อะน้องมอส
ใช่ไหมพี่ นะคะ เดี๋ยวที่อีกทีนึง
โอ๊ย เดี๋ยวเราต้องลงมาอีกแล้วอีกรอบหนึ่งต้องมาเอาฟืน
ได้ได้ใช่ ตอนนี้เริ่มไม่เย็น
เอาข้าว
นี่ใช่ ไหม
โอ้ยบรรยากาศเย็นมากน้องมอส
ใช่ ไปเจอโอ้โหบรรยากาศ
นะ
บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยน้องมอสแข็งแรงอ่ะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ถือได้ยี่สามเมกอะ
บรรยากาศดีมากพี่
แต่
บรรยากาศดีมาก
น้ำมือเยอะเยอะป่าป่า
ไหนๆตัวใหญ่ปะ
นั่นนะป่า
ไหนนะ
ประมาณ2-3 นิ้วนู่นไม่รู้เลย
น่าจะยิงปลาได้อยู่นะ โหมาสำรวจตรงนี้ มอดตอนคืนเราน่าจะยิงปลากันได้นะ
พี่น้อง
แดดร้อนมากเลย ตอนนี้เราต้องไปหาฟืนกันก่อน
ชิโน ใช่เราต้องไปหาฟืนด้วย
ก่อนที่มันจะเย็นนะเราจะนอนกันที่นี่ครับพี่ๆเราก็ได้เตรียมกระพุ้งข้าวมาอยู่นะ
ใช่
เพื่อที่จะมาประกอบอาหารที่นี่นะ ตอนนี้ตกหมดแล้ว เราต้องเอาไม้มาต่อเติม
แต่ไม้ก็ยังทนอยู่นะ
ใช่ไหมยังทนอยู่ วังนี้ใหญ่มาก
ใช่ลึกด้วยถ้าเราตกไปนี่เราก็โดนน้ำคือรอด
เราอยู่พอน้ำลึก
ใช่
ไปเดี๋ยวเราลงล่าง เสียงคนคุยกันนะ
ใช่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ
เสียงผู้หญิง
นี่อันนี้แดดร้อนมาก
ฟัง
พี่ฟังดูนะครับ
เรายังไม่ได้เข้าปากมาเลย
มันเป็นเสียงผู้หญิงนะพี่
เสียงเฮ้ยน้องมาน้องมาเฮ้ย พิจารณา เฮ้ย
พี่
นาง
นางมาทำอะไรที่เนี่ยครับ อืม
ดอกไม้สวยมาก
เรามาตั้งแคมป์ครับ
ก็คือเป็นการมานอนป่าครับผม
มาประกอบอาหาร
มาประกอบอาหารมานอนป่านอนห้างสูงๆแบบนี้นี่ เป็นคนที่ไหนเนี่ยทำไมรูปร่างสวยจัง ไม่เคยได้ยินเลย มาใกล้สิมีคนเยอะแยะเลยอ่ะได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลย มอส เหมือนมีคนมาเล่นน้ำฝั่งโน้นเลยนะ
ใช่
พวกเจ้า ร้อนไหม มานี่สิมาตรงใต้ห้างนี่สิไม่ร้อน
ไปกับ
ทำไม สวยงามจัง เป็นคนที่ไหนนะ
ใช่นะ
คนเมืองอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้ว ทำไม มากันสองคนล่ะ
เมืองของมนุษย์
เฮ้ย
อะไรนะพี่
พวกเจ้าไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหม
ใช่
รูปร่างสวยมากเลยนะ
มนุษย์ใจร้ายไหม
มนุษย์เหรอมนุษย์ไม่ใจร้ายแล้วแต่คนน่ะ
บางคนก็ดีบางคนก็ร้าย
ใช่บางคนก็ดีบางคนก็ร้าย
แล้วพวกเจ้าล่ะ
พวกเราเหรอพวกเราเป็นคนดีพวกเราไม่ทำร้ายใครพวกเราจะมาตั้งแคมป์เฉย
เชื่อได้ไหม
ๆฮะ
เชื่อได้ไหม
ใช่ได้ไหม
เชื่อได้เชื่อได้
อาจารย์เอาซีมา
มาทำอะไรกันหรือ
มาหามาเที่ยวในโลกมนุษย์ จะมาเล่นน้ำ
อยู่คนละโลกกันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ไม่รู้ว่า
แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะไม่ใช่อยู่ในโลกเดียวกัน
ไม่รู้สิ
ข้าอยู่เมืองเพชร
เออเราไม่รู้จักอ่ะ แล้ว มันจะมาเล่นน้ำกันใช่ไหม อืมเอาใจอยู่ใกล้ปะ
ข้าจะมาเล่นน้ำ เจ้ามาเล่นน้ำกับพวกข้าไหม
อืม ไม่หรอก
ไม่ครับ
เล่นกันเลยแม่นาง แม่นางเราได้ยินเสียงคนเต็มไปหมดเลยตอนแม่นางเดินออกมานี่มีคน เดินตามพวกเจ้ามาไหมพวกนางมาไหม
ไม่มีนะ
ใช่เหรอเนี่ยตอนนี้ได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวไปหมดเลย
มีเสียงร้องไห้เด็กด้วย
อืม เอาไงต่อน้องบอย พวกนางร้อนใช่ไหม
ใช่
นางไปเล่นน้ำกันเลยนะ
ใช่
งั้นเราไม่รบกวนแล้ว
เราไม่รบกวนแล้วนะ
พวกข้าจะไปแล้วนะ
จ้า เอ็งว่าเขาโกหกเราปะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เมืองที่เขาบอกเนี่ยมีด้วยเหรอ
เมืองอะไร
ไม่รู้เขาบอกว่าเมืองทิพย์แต่ว่าไม่รู้ว่าเมืองทิพย์คืออะไรพี่ไม่รู้นะ
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ๊ยเขาบอกว่า เขาคุยกับเพื่อนเขาว่ามาเที่ยวเมืองมนุษย์กันเถอะ
อืม
ไปดูเขาทำอะไร
เดี๋ยวเราจะแอบ ดูนะครับ ว่าน้ำเนี่ย เล่นน้ำกันนะ
ไป
เขาเนี่ยไม่เล่นนะพี่
น้องมอสทำไมเขาเรียกใกล้พวกเราอะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เจอไหม
เดี๋ยวไป ก็ เดี๋ยว
เจอเจอเจอ
ไม่ใช่เด้อเสีย
เจอเจอแล้ว เร็ว เราจะลงไปดู ไปตามเรา ไป
เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปดูนะพี่
พี่ต่อตัด พี่ลงตัด อ่ะเดี๋ยวพี่ลงก่อนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปซุ่มดูนะพี่ ไปแอบอยู่หลังต้นไม้
น้องหายแล้วพี่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้ นางสองคนเล่นน้ำตรงนี้นี่
ใช่
น้ำยังขุ่นอยู่เลยเห็นไหม
นี่
ไปไปลงไป น้ำมันขุ่นอะ
ใช่
หายไปแล้วอะ สรุปแม่นางคือใครทำไมถึงหายตัวได้น้องมอส
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะ อยู่ดีก็หายไปเลย
ไม่ทำไมเขาบอกว่าเมืองทิพย์เมืองทิพย์คืออะไรอะ นั่นน่ะได้ยินเสียงคนไหม
เสียงยังไงไม่รู้นะ
เอาไงนะมอส
เอาไงดี
ฮะ
เอาไงดี
ไม่รู้ นางหายไปไหนไม่รู้เราเดินตามหาฝั่งนู้นกันไหม
ไป
ลองเดินดูไป โอ้ย ข้างหน้าเป็นวังนะมอส ขนาดใหญ่เลยอะ
ใช่นะ
วังน้ำเนี่ย แบบเนี้ยน่ากลัวนะมันเคยมี เรื่องเล่าอยู่นะพวกวังน้ำอะ
อืม
ดูสิพี่ เป็นวังขนาดใหญ่เลยนะ ตะกร้านี่เก่ากึกเลย
ใช่พี่
เอาไงดี ถ้าเราเลยเถิดนี้มันน่าจะไม่ดีนะเพราะมันมีข้างหน้าอีกอะวังใหญ่มาก
ใช่พี่
เรารีบขึ้นห้างกันดีกว่านะ โอ้ยร้อนมาก ร้อนมากเลย <coughs> พี่รู้สึกไม่ค่อยอยากจะนอนที่นี่ละ นะมอสเพราะว่า ใครก็ไม่รู้แล้วมาบอกว่า เป็นเมืองทิพย์เมืองทิพย์ แล้วหายตัวไปอย่างนี้พี่ว่าพี่ไม่โอเคแล้วนะ
ใช่ รู้สึก
เฮ้ยใครมาฟันต้นไม้นี้ไว้อะ อันนี้เป็นเลือดยางใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อ แล้วก็รู้สึกว่าเสียงอะไรไม่รู้เจียวจ้าวไปหมดนะ
ใช่
ผมว่าถ้านอนที่นี่อาจจะไม่ปลอดภัยนะแล้วมันดันมาเจอสาว ที่หายตัวปริศนาแบบนี้นะพี่ เอาไงนะวัด
รู้สึก
ปรึกษาก่อนไหม
ใช่
อยากนอนเหมือนกันนะบรรยากาศดีมาก
ใช่พี่
โหปลาตัวเบ้อเร่อเลย
นะ
นู่นนะไปเราว่า เราตัดสินใจกันว่า จะ นอนหรือไม่นอน
เรามาเจอแบบยังไงอะเราก็ไม่รู้จักด้วยนะ
ใช่
มาเจอแบบนี้เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะ
อันตรายใช่
บางทีเนี่ยไม่รู้ว่ามีพิษมีภัยหรือเปล่า
ใช่แต่นางมาแบบเงียบๆสุขุมสุขุมนะพี่
ใช่
มาชวนเราเล่นน้ำนะแต่ว่าเราแอบดูเฉยๆนะแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา
ใช่ครับผม
เฮ้ย ไปเรารีบกลับเถอะ
ไป
ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้เจียวจ้าวไปหมดเลยนะ
ใช่น่ากลัวมากไป
ใช่เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะขอเดินทางกลับบ้านเลยนะ
ครับผม
ยังไม่อยากจะนอนที่นี่นะรู้สึกมันไม่ค่อยปลอดภัยต่อเรานะ
ใช่
ไว้มีโอกาสหน้าเนี่ย มีโอกาสหน้าอีกนะเราอาจจะมาแล้วก็เตรียมอาวุธพร้อมกว่านี้นะคะผมเรามาเนี่ยเราเตรียมพวกกับข้าวมา
ใช่
เตรียมแค่พวกมีดทำกับข้าวมานะ
ใช่ไม่ได้มีมีดใหญ่ด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีอาวุธครบมือนะครับผมไม่รู้ว่าตอนคืนเราจะเจออะไรบ้างนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่
ยิ่งนั่งห้างก็ใกล้วังน้ำแบบนี้นะ เราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผม
ครับผม ก็สำหรับพี่ท่านใดที่ชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็ต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ